はい、皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงตัวอาวุธและชุดเกราะที่เราสามารถอัปเกรดขั้นที่ สาม กันได้แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวอาวุธสิบเอ็ดดาวซีรีส์ เอคูเซริโอที่เป็นขั้นแรก อัปเกรดมาเป็นขั้นที่ สอง กลายเป็น duo selio กับตัวชุดเกราะระดับ สิบ ดาวซีรีส์ e x t a s i Armor อัปเกรดไปเป็น d o t a s i Armor นะครับ สอง ชิ้นนี้เราสามารถอัปเกรดขั้นที่ สาม กันได้แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้ในการอัปเกรดเนี่ย มันก็จะเป็นของเดิมกันเลยนะครับ ก็คือตัว e c u s e r a v o l u t o หรือ Evoluo ขั้นแรกนะครับ แล้วก็จะมีตัว e c u t a s u Once ก็คือ e x t a s i One ขั้นแรก แล้วก็ตัวโปเกกินเดอร์ซึ่ง สาม อย่างเนี่ย มันคือตัวไอเทมที่เราใช้ในการอัปเกรดนะครับ ถ้าหากเป็นอาวุธเนี่ย ก็คือเป็น Evoluo ขั้นแรกกับตัวโปเกกินเดอร์ส่วนตัวชุดเกราะนั้นก็คือจะเป็น e x t a s i One ขั้นแรกกับโปเกกินเดอร์ที่ใช้ในการอัปเกรดจากขั้น หนึ่ง ไปเป็นขั้นที่ สอง ใช่ไหมครับ แต่ว่าคราวนี้มันมี สอง ชิ้นเนี่ยแบบขั้น สอง ที่เป็นตัวสีแดงนะครับ นี่คือตัว Evoluo ขั้น สอง และ e x t a s i One ขั้นที่ สอง นั่นเองนะครับ นี่คือไอเทมที่เราจะใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธกับชุดเกราะจากขั้น สอง มาเป็นขั้นที่ สาม นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็สำหรับวิธีการหาไอเทม สอง ชิ้นนี้นะนะครับ มันจะเหมือนกับตัวบนกันเลยนะ ก็คือจะเป็น สาม ที่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นตรงบริเวณโซนต่อสู้ของฝั่งสุเทียที่เป็น rank ที่สองนะครับ ก็คือจะเป็นตรงบริเวณ Dex Base กับ นอยเซนแพนแบบ rank ที่สองนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นตรงบริเวณเมโดล่า Outer Area หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็มีการ drop เรื่องของตัวของขั้นที่ สอง ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีในตัว Limited Quest ด้วยอ่ะถ้าหากว่าเรามาดู Limited Quest ในช่วงนี้แล้วก็ต่อจากนี้ไปนะครับ มันจะมีการ drop ตัวไอเทมชิ้นนี้อยู่ด้วย จะเห็นว่ามันมีของขั้นที่ สอง เนี่ย drop อยู่ในตัว Limited Quest จากใน Urgent Quest แบบสูงต่อจากนี้ไปก็จะมีการ drop กันด้วยนะครับ ก็คือมีการ drop จากหลายที่กันเลยนะ ซึ่งถ้าหากถามว่าในบรรดาไอเทมทั้งหมดนี้เนี่ย ถ้าหากเราอยากจะฟาร์ม จะฟาร์มที่ไหนกันดีแบบปกติแบบไม่มีแบบ Unlimited Quest หรือว่ามี Urgent Quest นะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าหากใครอยากจะได้รับ สอง ชิ้นนี้ก็คือเป็นของขั้นที่ สอง นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้ฟาร์มที่นี่เลย นั่นก็คือ Medeora Outer Area หนึ่ง นะครับ ในโซนนี้เนี่ยมันเป็นโซนที่เราจะเจอกับอา monster แล้วก็เจอกับตัวบอสใช่ไหมครับ ซึ่งตัวบอสเนี่ยมันจะการันตี drop เสมอเลยนะครับ ซึ่งในโซนเนี่ยเท่าที่ลองไปวิ่งมานะครับ ถ้าหากว่าเป็นบอสทั่วไปเนี่ยจะ drop ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อตัว แล้วก็ถ้าหากเป็นบอสที่อยู่กลางเวทีตอนที่เราทำการผ่านแถวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการ drop เนี่ยครั้งละประมาณสัก สองถึงสี่ ชิ้นต่อตัว ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรากดระดับเนี่ยมากน้อยแค่ไหนกันด้วย ซึ่งถามว่าใครอยากได้ตัวไอเทมขั้น สอง อันใหม่นี้นะครับ ก็จะแนะนำว่าให้ไปฟาร์มที่ตรงบริเวณ Medeora Outer Area หนึ่ง กันละกันนะ แต่ถ้าหากใครที่อยากจะเน้นแบบตัว Poke Grinder ก็จะแนะนำว่าให้ไปฟาร์มที่ Noise Pan หรือไม่ก็จะเป็น Dex Base นะครับ เพราะว่าสองที่เนี่ยเราเจอกับ monster ทั่วไปเยอะ ซึ่งตัว Poke Grinder จะเน้น drop จาก monster ทั่วไปกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหากว่าเราฟาร์มในโซนต่อสู้ฟาร์ม พี เอส ซี Bird ก็จะรับตัว Poke Grinder ที่เยอะกว่ากันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากถามว่าในบรรดา สาม ที่นี้เนี่ยมัน drop ได้หมดกันเลยไหมคำตอบคือ drop ได้หมดเลยนะครับ ทั้ง สาม โซนเนี่ย drop ทั้งตัวของขั้นแรกขั้นสอง Poke Grinder drop หมดเลย แต่ถ้าหากใครที่อยากจะเน้น Poke Grinder ให้ฟาร์มในโซนต่อสู้ แต่ถ้าหากใครอยากจะฟาร์มของทั้งขั้นแรกกับขั้นสองเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ฟาร์มที่ตรงบริเวณ Medeora Outer Area จะคุ้มค่ากว่าเพราะว่าเราเจอบอสบ่อย และอย่างหนึ่งก็คือในโซนนี้เนี่ยมันมีทั้ง Dead Enemy มีทั้ง Monster Gigantic มันทำให้เราได้รับทั้งตัว Raw Armor แบบขั้นสูงเนี่ยมาในระหว่างการฟาร์มกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ผมจะแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเน้นของขั้นใหม่จริงๆอย่างเดียวแบบขั้น สอง เลยนะ ก็แนะนำว่ามาที่ตรงบริเวณนี้จะดีที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นสำหรับที่มาแล้วก็คำแนะนำในการฟาร์มนะครับ ก็ใครอยากได้แบบของแบบข้างบนตรงส่วนนี้เนี่ยก็ให้เน้นที่ Medeora Outer Area แต่ถ้าใครอยากจะเน้นตรงบริเวณอา Poke Grinder ก็คือให้ไปที่ในโซนต่อสู้จะดีที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วเราเมื่อทำการฟาร์มมาจนพอใจแล้ว เราก็สามารถนำไปอัปเกรดได้ที่ร้านเดิมก็คือร้าน trader
どうも。
มาที่ร้าน item trader นะครับ จากนั้นก็เลือกหัวข้อในการอัปเกรดอุปกรณ์ ตอนนี้ก็จะเห็นว่าได้มีของขั้นใหม่เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาในร้านค้าตัวเดิมกันแล้วนะครับ จากเดิมที่จะมีแค่ตัวอาวุธสีฟ้า duo selio กับตัวชุดเกราะ Trestasis Armor ใช่ไหมคราวนี้จะเห็นว่ามีของสีแดงที่เป็นขั้นใหม่เนี่ยเพิ่มเติมกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจากเดิมตัวอาวุธเนี่ยจากเดิมที่เป็นตัวอาวุธซีรีส์ duo selio ก็จะกลายเป็น Tri Selio หรือก็คือ Tri Selio นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวชุดเกราะนั้น จากเดิมที่เป็นตัว Trestasis Armor ก็ได้มีการอัปเกรดไปเป็น Trestasis Armor นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตรงกลางจากสีฟ้าเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงกันแล้วนะครับ คือขั้นสีฟ้าเนี่ยคือขั้น สอง นะ สีแดงก็จะเป็นขั้นที่ สาม นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการแรกเนี่ยก็คือเป็นการใช้ขั้นก่อนในการอัปเกรดต่อไปนะครับ อย่างเช่นตัวอาวุธเนี่ยก็คือต้องใช้ของตามนี้นะครับ ก็คือเป็นการที่ให้เราใช้ตัวของขั้นก่อน หรือจะใช้ขั้นแรกก็ได้ ซึ่งอันนี้นะครับเราสามารถทำการอัปเกรดจากสองไปสาม หรือ หนึ่ง ไป สาม ก็ได้ ก็คือเป็นการใช้ตัวอาวุธแบบขั้นแรกเนี่ยรวมกับตัววัตถุดิบนะครับ ที่รวมกันแล้วเนี่ยมันจะเท่าเดิมนะ ก็คือจากหนึ่งไปสาม หรือ สอง ไปสามเนี่ยใช้วัตถุดิบเท่ากัน เพียงแต่ว่าเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะอัพข้ามไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับวิธีการอัปเกรดจากขั้น สอง ไปขั้น สาม นะครับ ต้องใช้ของตามนี้ อย่างแรกก็คืออาวุธขั้นก่อนที่เป็นขั้น สอง อย่างถัดมาก็จะเป็นของใหม่นั่นก็คือตัว Evolve ขั้นที่ สอง นะครับจำนวน หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังต้องใช้ขั้นแรกด้วย ซึ่งขั้นแรกเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย ชิ้นในการอัปเกรด แล้วก็ปิดท้ายด้วยโปเกกินเดอร์จำนวน สี่ร้อย ชิ้นในการอัปเกรดนั่นเองนะครับ นี่คือของอาวัตถุดิบ สาม อย่างที่ต้องใช้ในการอัปเกรดอาวุธจากขั้น สอง ไปเป็นขั้นที่ สาม นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราอัปเกรดจากขั้นแรกไปเป็นขั้น สาม เลย ก็คือมีการบวกทบขั้นแรกของตัว e v o l u กับตัว Poké Grinder เนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าวัตถุดิบที่แบบโดยรวมเนี่ยมันจะเท่ากันนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือถ้าหากใครที่อยากจะทำการอัปเกรดนะครับจำเป็นต้องถอดอาวุธก่อนนะอ่ะอย่างเช่นตอนเนี้ยถ้าหากว่าทำการกดไปปุ๊บ ผมก็จะไม่มีตัว list อาวุธเนี่ยขึ้นมาให้ทำการอัปเกรดกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวอ่าอะไรนะ ตัวการอัปเกรดเนี่ยเราจะไม่ต้องทำการถอดอ่าถอดการสวมใส่ออกมาก่อน แล้วก็ต้องทำการปลดล็อกกันด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาให้เราสามารถทำการอัปเกรดกันได้นะครับอ่างั้นก็ทำการถอดออกก่อนก็แล้วกัน
ありがとうございました。
ก็มาที่หน้าอุปกรณ์ของเรานะครับทำการถอดตัวอาวุธที่เราทำการติดตั้งเอาไว้ออกไปแบบนี้ จากนั้นก็ทำการปลดล็อกกันด้วยนะครับสำหรับใครที่มีการล็อกแบบแม่กุญแจอย่างนี้เอาไว้เนี่ยให้ทำการปลดล็อกออกก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาในตัวร้านค้านะครับอ่ะกลับไปอีกรอบนึง จากนั้นก็เลือกอุปกรณ์ในการอัปเกรดเลือกเป็นตัวปืนใหญ่ไปแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ยขึ้นมากันแล้ว ก็คือจะเป็นต้องทำการปลดล็อกการสวมใส่ปลดล็อกแม่กุญแจออกไปก่อนที่จะสามารถเลือกมาทำการอัปเกรดกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันระหว่างขั้น สอง กับขั้น สาม กันดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากตัวอาวุธนะสำหรับตัวอาวุธนะครับ เราก็จะเห็นว่าเรื่องของพลังโจมตีเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ แต้มอ่ะสำหรับตัวขั้น สอง ไป สาม นะครับ พลังโจมตีของตัวอาวุธเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบ แต้ม ต่อไปจะเป็น potential สำหรับตัว potential นะครับอ่ะเดี๋ยวขอทำการและให้ดูกันเลยกันละกันนะ ก็คือเป็นการแลกจากขั้นที่ สอง ไปเป็นขั้นที่ สาม นะครับ ก็ใช้ตัวอาวุธตัวเดิมเลยนะครับ ซึ่งการอัปเกรดในครั้งนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงที่ทั้งการตีบวก limit เอยตัว potential orb ที่มีจำนวนช่องฟิกซ่าสีอะไรพวกเนี้ยมันจะโอนไปที่ชิ้นใหม่กันด้วยนะครับอ่ะทำการใส่ตัววัตถุดิบไปให้ครบแบบนี้กดตกลง อ่ะแล้วก็นี่จะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ จะเห็นว่าจากเดิมที่เป็นดูโอเนี่ย ก็จะกลายเป็นซีรีส์ไตรกันแล้ว พลังโจมตีก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด นะครับ จากเดิมที่พลังโจมตีตอนขั้นสองเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็คือเพิ่มมาอีก สิบ แต้มด้วยกันนะครับอ่ะทำการกดยืนยัน
こちらをどうぞ。
โอเคทำการแลกอาวุธขั้นที่ สาม มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ありがとうございました。
ทีนี้เรามาดูตัว potential กันดีกว่า นั่นก็คือออฟทองของอาวุธตัวนี้นะครับ นี่เทคยาวกว่าเดิม <laughs> อ่ะก็สลับความแตกต่างกันระหว่างขั้นสองไปสามนะครับอย่างแรกก็คือพลังโจมตี พลังโจมตีของตัว Potential ของตัวอาวุธซีรีส์ไตนะครับตอนเลเวลหกเลยนะ พลังโจมตีจะเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากขั้นก่อนจะเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขั้นก่อนเนี่ยมันจะเท่ากับตัววินการ์ดใช่ไหมวินการ์ดเนี่ยเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคราวนี้อัปเกรดมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับแล้วก็การเพิ่มเกรด Photon Blast ของตัวขั้นแรกขั้นที่สองนั้นมันจะมีการเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะครับจากเดิมที่ขั้นแรกอ่ะขั้นที่สองสิขั้นที่สองนะครับของตัวขั้นสองนะมันจะมีการเพิ่มเก็บ Photon Blast อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีการอัพเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้วแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตอนที่เรามีการกดใช้งาน Photon Blast นะครับจะมีการเพิ่ม เอช พี ให้กับเราด้วยอ่าจากเดิมที่ในขั้นที่สองของตัวอาวุธซีดูโอนะครับเวลาที่เราทำการกดใช้งาน Photon Blast เนี่ยเราจะมีการเพิ่มอ่าไม่ใช่ลดการใช้งาน พี พี เนี่ยลงไปตามจำนวนสต็อกที่เรามีการเก็บใช่ไหมซึ่งอาวุธตัวนี้ก็เคยมีการพูดถึงไปแล้วนะครับไม่ขอพูดซ้ำกันละกันนะแต่ว่ามันจะเป็นการที่ถ้าหากเราสามารถหลบหลีกการโจมตีได้ก็จะมีการเก็บสต็อกมายิ่งสต็อกเยอะก็จะทำการลดการใช้งาน พี พี เนี่ยได้มากขึ้นแต่คราวนี้นอกจากจะมีการลดการใช้งาน พี พี แล้วยังมีการเพิ่ม เอช พี ให้กับเรากันด้วยนะครับโดยหนึ่งสต็อกเนี่ยจะเพิ่มให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี ของเรานะถ้าหากเก็บสต็อกได้สองขั้นจะเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บสต็อกได้เต็มที่สามขั้นก็จะเพิ่ม เอช พี เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาที่กดใช้งาน Photon Blast ไปปุ๊บก็จะเพิ่มให้เราเนี่ยถึงครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือสามจุดที่มีการเปลี่ยนไปของตัว Photon Blast ก็คือพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เก็บ Photon Blast เพิ่มเร็วขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และหลังจากที่มีการใช้งาน Photon Blast ยังเพิ่ม เอช พี ให้กับเราอีกต่อหนึ่งกันด้วยนะครับนี่คือตัว Potential ขั้นใหม่ของตัวอาวุธขั้นที่สาม Tri Selio นะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวชุดเกราะกันบ้างสำหรับตัวชุดเกราะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดการสวมใส่ออกก่อนเสมอนะครับทำการถอดตัวชุดเกราะออกมา อ่ะแล้วก็กลับไปที่ตัวร้านค้านะครับแล้วก็เลือกมาที่ตรงการอัปเกรดอุปกรณ์เลือกเป็นตัวชุดเกราะแบบนี้อ่ะก็สำหรับตัวชุดเกราะนะครับจากเดิมที่เป็นตัว Trestasis Armor ก็จะกลายเป็นอ่า Trestasis Armor นะครับซึ่งจุดที่มีการแตกต่างกันเนี่ยนั่นก็คือพลังป้องกันครับพลังป้องกันเนี่ยจากเดิมที่อ่าเป็น สี่สิบแปด จะกลายเป็น ห้าสิบ หรือก็คือพลังป้องกันเนี่ยจะบวกเพิ่มขึ้นอีกสองแล้วก็ยังมี Damage Resist แล้วนะครับจากเดิมที่ขั้นที่สองเนี่ยไม่มี Damage Resist เลยนะครับ Damage Resist เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแต่พออัปเกรดไปปุ๊บก็จะมี Damage Resist อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็คือมีการเพิ่มขึ้นมานะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นค่า status ซึ่งพลังโจมตีเนี่ยเท่ากันนะครับขั้นแรกขั้นสองขั้นสามพลังโจมตีทั้งสามสายเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเลยแต่ว่าเรื่องของ เอช พี กับ พี พี เนี่ยจะต่างกันก็คือถ้าเป็นขั้นที่สองนะครับมันจะมีการเพิ่ม เอช พี เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กับ พี พี สอง แบบปกตินะแต่พออัปเกรดไปปุ๊บก็จะกลายเป็น สี่สิบ กับ สี่ ก็คือเพิ่มมาอีกเท่าตัวกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นการแบ่งสายอย่างตัวสายของวิดาที่แบบเพิ่ม เอช พี เนี่ยก็คือมีการเพิ่ม เอช พี จากเดิม สี่สิบ กลายเป็น แปดสิบ ส่วนอาสายของวิโอที่เป็น พี พี ก็จะมีการเพิ่ม พี พี จากบวก สี่ กลายเป็นบวก แปด กันแล้วนะครับ นี่คือความแตกต่างกันระหว่างขั้น สอง กับขั้น สาม นะ แล้วก็การอาแลก สำหรับวิธีการแลกตรงนี้นะครับ เราสามารถแลกแบบเอ่อค่อนข้างจะพิสดารได้ ก็คือจากเดิมนะครับ เราจะต้องทำการอัปเกรดจากขั้นแรก แล้วก็เลือกว่าอาจจะเลือกแบบเป็นสายปกติ สายวิดาหรือสายวิโอใช่ไหมแล้วพอเป็นขั้นที่สามนะครับ เราสามารถนำสี่ตัวก่อนแล้วเนี่ย อันไหนก็ได้มาทำการแลกนะครับ เราจะเห็นว่าพอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีให้เราเลือกว่าจะทำการแลกจากตัวขั้นสองปกติ ขั้นสองวิดา ขั้นสองวิโอ หรือแลกจากขั้นแรกกระโดดเป็นขั้นที่สามเลยก็ได้ ก็คือจะมีตัวเลือกเนี่ยให้ถึงสี่ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับวัตถุดิบที่ต้องใช้ในการแลกนะครับ ถ้าหากว่าเป็นจากขั้นสองไปสามนะ ก็คือต้องใช้ตัวชุดเกราะอ่ะขั้นก่อน แล้วก็ตามด้วยตัว e x t a s i หนึ่ง ก็คือจะเป็นของขั้นที่สองนะครับ e x t a s i อาร์ วัน แบบขั้นที่สองเนี่ยต้องใช้จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ อัน ต่อมาเป็นขั้นแรก หนึ่งร้อย อัน และปิดท้ายด้วยโปเกกินเดอร์อีก สองร้อย อันด้วยกันนะครับ นี่คือจำนวนที่อัปเกรดจาก สอง ไป สาม แต่ถ้าหากว่าอัปเกรดจากขั้นแรกไปเป็นขั้นที่สามเลย เราต้องใช้ตัวขั้นที่สองนะครับ เออแป๊บนึงไอเทมเยอะ <laughs> เลือกใช้ไอเทมอ่าใช้ตัว เอ็กซ์ ทาซิต วันขั้นที่สองนะครับ ห้าสิบ อันเหมือนกัน แต่ขั้นแรกเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กับโปเกกินเดอร์กลายเป็น สามร้อย นั่นเองนะครับ นี่คือตัวไอเทมที่เพิ่มขึ้นมาจากการอัปเกรด หนึ่ง ไป สอง มันก็ทบมาให้จากการที่อัพจาก หนึ่ง ไป สาม ประมาณนี้นะครับ อ่ะเราก็ทำการแลกเลยครับโดยการเลือกเป็นตัวขั้นแบบปกติกันละกันนะ ผมก็เลือกใช้เป็นขั้นที่สองที่ตรงสายกันมา เลือกเป็นชิ้นนี้ แล้วก็หลักการเหมือนเดิมก็คือการตีบวก การปลดล็อก limit of augment อะไรเนี่ย ก็จะโอนไปที่ชิ้นใหม่กันด้วยนะครับ จากนั้นก็ใช้เป็นขั้นที่สอง ห้าสิบ ชิ้น ขั้นแรก หนึ่งร้อย โปเกกินเดอร์อีก สองร้อย นะครับ กดตกลง อ่ะนี่ก็จะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นตัวชุดเกราะที่พลังโจมตีเนี่ย จากเดิมจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็มีการเพิ่ม damage resist มาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อาจทำการกดตกลง
こちらをどうぞ。
เรียบร้อยนะครับ ทำการแลกทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะแบบขั้นที่สามมาเรียบร้อยกันแล้วนะครับ
ありがとうございました。
นี่คือการอัปเกรดจากขั้นสองไปเป็นขั้นสาม ซึ่งความจริงเนี่ยเราสามารถนำขั้นหนึ่งอัพเป็นขั้นสามได้เลย แล้วก็สำหรับตัวชุดเกราะนะครับสำหรับคนที่เลือกแบบเป็นสายแบบแยกย่อยแบบสาย เอช พี สาย พี พี แล้วเนี่ย และแบบว่าอยากทำการเปลี่ยนสายในตอนท้ายจากขั้นสองไปสามเนี่ย ก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะครับ ตัวเกมไม่ได้ล็อกว่า เออ ถ้าใครแบบเลือกสาย เอช พี ไปแล้ว สายวิดาไปแล้ว ก็ต้องเป็นสายวิดาต่อไปนะ ไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนจากสองไปสามได้ถ้าหากว่าเราไม่ถูกใจประมาณนี้นะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็นขั้นที่สองเข้าสู่ขั้นที่สาม ทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะที่เป็นของซีรีส์ไตรเซริโอ แล้วก็ตัวชุดเกราะที่เป็น Trestasis Armor นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่อยากจะทำการอัปเกรดต่อไปเนี่ย ก็แค่ไปฟาร์มในจุดที่มีการ drop นะครับ ซึ่งคำแนะนำก็คือถ้าหากว่าใครต้องการของขั้น สอง จริงๆเนี่ย ก็คือไปฟาร์มที่ตรงบริเวณ Medola Outer Area หนึ่ง แต่ถ้าหากจะเน้นเรื่องของโปเกกินเดอร์ก็ให้ไปในโซนต่อสู้ของฝั่งสุเทียที่เป็นรายที่ สอง ก็แล้วกันนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในครั้งนี้ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอาวุธกับชุดเกราะอะไรที่อ่าเป็นของใหม่ meta อันใหม่เข้ามาอีกเนี่ย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตข้อมูลกันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน